มีเคสตัดดี้ประจำวันโอพระเราย่อๆดีกว่าฟังและเฉาบิดาหนูมารดาหนูเป็นโรคสมองฟอ,อบิดาสมองฟอถูกเจาะคอปีกว่าใช้เครื่องช่วยหายใจนอนอยู่บนเตียงตลอดสี่ป<อ>ีจึงเสียชีวิต มานดาหนูก็ไปโรคสมองฝ่อนอนป่วยอยู่บนเตียงตลอดสี่ปีอีกเหมือนกันโอ้โห oh. oh. อะไรจะขนาดนั้นแล้วก็ลูกๆของท่านหกคนไม่ได็ปลองรองสามเมื่อคีกันเลยแบ่งกันเป็นสองกลุ่มฟ้องร้องกันเองเขาเป็นผู้จัดการมรดก oh. ทั้งทั้ง,ท,งที่พ่อแม่ยังป่วยอยู่ oh. จึงทั้งศารตัดสินไปบางคดีให้พ่อแม่เป็นบุคคลไร้ความสามารถ ก็จะมีะหลายคดีที่ยังไม่ตัดสินตอนแม่เสียก็ลูกๆก,กจะเต่าบ,บางคนก็นไม่ให้จัดการศพเขาว่างั้นนะตอนพ่อเสียชีวิตก็ทะเลาะก,กันไม่ยอมให้จัดการศพพ่อ,อทิ้งไว้ยี่สิบวัน<อ>แล้วก็ขัดแย้งกันไม่รักกันเหมือนครอบครัวอื่นคุณแม่เสียก็ไม่ยอมจัดการศพพี่นอกก้องไม่ยอมจัดการศพพี่ชายบอก ศพตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริง oh. ตอนจำแหลพิสูจน์ศพมานดาหาดีเอ็นเอกัน oh. ทำไม oh. มารดาจึงถูกลูกชายสั่งให้จำแหลศพแบบนี้ oh. ทำกรรมอะไรมาเอาล่ะสิ oh. ทำกรรมอะไรมาก็ต้องไปฝันในฝันกันฝันในฝันฝันในฝันฝันในฝันโอ้ กรรมกรรมเก่าก็มีกรรมปัจจุบันก็มี oh. เอาพูดกรรมในอดีตดีกว่ากรรมปัจจุบันอย่าไปพูดเลย <Okay. S 2> เดี๋ยวไม่สบายใจ <Okay. S 2> ก็เคยไปลูกเศรษฐีนั้นในอดีต <Okay. S 2> ล้วก็ทำมาค้าข,า,ขาย <Okay. S 2> เวลาขายของเราเป็นคนตอน,นันีงกอะ ไม่รู้พูดงี้จะง,งุดหงิดหรือเปล่าก็ไม่รู้คืออยากได้เยอะๆอกดราคาแล้วก็แล้วก็อืมสารพัดะคี่บที่ให้ได้ซับมาแล้วก็รับจำนองจำนำอะไรต่างๆก็กดราคาแล้วก็เรียกดอกแพง ถ้าพูดกันใช้ภาษาที่พอเข้าใจก็เรียกว่าน่าเลือดอ,อย่ากโกรธนะลุงนะมันจําเป็นต้องพูดมันเป็นอย่างนั้นนะครัเชื่อก็ได้ไปเชื่อก็อไม่เป็นไรแต่มันเป็นอย่างนั้นนะครับ,รบแล้วก็บิดามาดายังไม่่ันตากรรมเหมือนกันเลยเ<อ>หมือนกันเลยเนี่ยก็ไม่ให้ไม่ให้ทําศพแล้วก็ทะเลาะก,กัน ทำคล้ายๆปัจจุบันเนี่ยแล้วก็พ่อกับแม่ก็เป็นสามีภรรยากันในชาติในอดีตนั่นแหละเป็นอย่างเงี้ยคือมีความโลภเป็นเจ้าเจ้าเรือนได้ไงมาก็เอาเรื่องธรรมะธรรมะอะไรก็มาก่อยจะรู้เรื่องรู้ราวทไหล่ทำอย่างนี้เรื่อยมาเพราะฉะนั้นกรรมนี้ก็เลยดึงดูดให้ลูก ที่มีกรรมคล้ายๆกันเนี่แหละมาเกิดแต่บางช่วงที่จิตใจที่ดีหน่อยก็ได้รูปดีมาเกิดคือรูปที่ส่งเ,เรื่องราวมานี่แหละ oh. เนี่ยเป็นเป็นกรรมประเภทตันนีงกหน้าเลือดอะไรพวกนี้เนี่ยมันยากจริงเวลาจะลาจะพูดเนี่ยถ้าอยู่เฉยก็ไม่โกรธหลวงพ่อเนาะแต่ถ้าพูดไปเดี๋ยวเขาควรจะหงุดหงิดน จะเอาไงดีกันี่ยไม่โกรธกันไม่โกรธกันหุณหน้าฉัน่ำไมโกรธนึกมันเป็นอย่างนี้ไอ้นี่ในพูดถึงชาติในอดีดตในี่ปัจจุบันไม่พูดชาติดในอดีตเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะฉะนั้นก็เวลาตายมันก็มองกันเลยแลายิงสี่ปีมเคยรู้เรื่องของเราสมองฟอด์อปลายกันใหญ่เลยครับ พอตายไปแล้วลูกก็สร้างบุญให้เยอะแยะแต่ตัวเองก็ทำเสาคำฟ้าหนึ่งตน้นดังนั้นลูกก็สร้างให้สร้างพระธรรมกายประจำตัวก็ให้สร้างร้านทำสร้างพระบนโดมแกน,แก,นกลางอะไรสารพัดหลังคาสภานแต่ใจพ่อกับแม่นะ่ะไม่ได้เปิดเลย เคยรู้เรื่องรู้เล่าเลยยังห่วงสมบัติยังห่วงสมบัติอยู่จิตมองๆอ,อย่างนี้นะจริงๆแล้วถ้าไม่ได้บุญที่ทำเสาคำฟ้าหนึ่งต้นที่ทำเองหรือที่ลูกทำอุทิศไปให้เนี่ยพยุงเอาไว้นะอาบายนะจ๊ะไปอาบายทีเดียวไปโน่นทำไมในมหานรกนู่นเพราะว่า เขาเดือดร้อนเยอะทีเดียวนะเ,เดือดร้อนแล้วก็ไม่ก็ไปเกิดเป็นติ่งจกทุกแกนูเนอะเอะไรเฝ้าสมบัติอะไรนะั่นแหละแต่บุญนยังพยุงอยู่ไปทำให้เขาไม่มีความสุขอะไรต่างเวลารับจำนองจำนำหรืออะไรต่างๆในพู้ถึงชาติในอดีตเนะะ ปัจจุบันไม่พูดมันก็ทําให้ครอบครัวไม่ปลองดองเราไปสมมติคีน,นอระวังนะลูกนะ<อ>เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้มันพอดีพอดาวเนี่ยอเอามันพอดีพอดีนี่ค<อ>รับให้ได้มาอย่างเย็นเย็นร<อ>้อนรอย่าไปเอามันร้อนอรวยก็ช่วงสัน้นไม่กี่สิบปีก็ตายแล้วครับ<อ>ล้วรวยก็รวยชาติเดียวแอ้และกมถึงลูกถึงหลานไปอีกเยอะเยี่ย ถึงตัวเองตายแล้วมันลำบากบลำบากนะแล้วลำบากข้ามชาติเลยชาติใบเนี่ยรวยยากนี่แต่ใครทำก็เลิกซะถ้าใครไม่ทำก็นอนโมทนาเพราะนั้นตอนนี้ลำบากแต่ยังดีไม่ไปเกิดในอบายหรือไปเกิดไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่หวงสมบัติห่วงสมบัติ แต่ก็ไปเกิดนั่นแหละอยู่ในบ้านนั่นแหละ oh. จะเรียกว่าผีเรือนหรืออะไรเนี่ยพราะห่วงอยู่ตรงนั้นยังอยู่อยู่นั้นก็ <Okay. S 2> แล้วก็กลุ่มใจเรื่องลูกๆทะเลาะก,กันแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง oh. ตัวเป็นกายละเอียด <Right. S 2> สื่อสารก็ไม่ได้ <Right. S 2> ลำบากแต่มีบางจังหวะที่พอนึกถึงบุญที่ลูกุตทิพไปให้ได้ก็ ดีขึ้นมาหน่อยเราคงได้ยินคำว่าผีเรือนนะถ้าจะพูดให้สบายใจนะก็เอาว่าเป็นภูมิเทวาในระดับธรรมดาที่ไม่ค่อยสบายนะอย่างนี้รู้สึกจะสบายใจขึ้นมาหน่อยถ้าจะให้พูดตรงๆก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะหน้าตานี่มันไม่ได้มีความสุขอะหน้าตาเนี่ย ตายไปตอนไหนนี่ยังคล้ายๆอย่างนั้นอยู่นะแต่มันหมองกว่าเดิมเนะมองกว่าตอนเป็นมนุษย์<อ>นี่ถ้าเกิดมาเป็นเชลยไม่ผู้ไม่รู้นี่นะอันตรายรถ้าไม่ได้ศึกษาเรื่องปรโลกอันตรายถ้าไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมเนี่ย มันก็ดำเนินชีวิตไม่ถูกเหมือนหรืออะไรคือเป้าหมายหมายชีวิตท่าไม่รู้นี่มันก็ดำเนินชีวิตไม่ถูกเหมือนเรือไม่มีหางเสืออย่างนั้นนี่น่าน่าสงสารีเดียวหลบลูกก็ถามว่าไปอบายหรือไม่ยังไม่ได้ไปอบายแต่ก็ไม่สบาย ทำบุญในที่ที่ i, ท่านท่านได้รับหรือไม่ได้บางช่วงนิดๆในหนยๆพระใจเนี่ยยังเห็นรูปทะเลาะกันแล้วมันกลุ้มแล้วยังห่วงสมบัติห่วงสมบัติมันอยู่ตรงนั้นอะห่วงทั้งที่เอาไปใช้ก็ไม่ได้แต่ใครไปใช้ก็ห่วงตัวก็เอาไปใช้ไม่ได้งงั้นอยู่ตรงนั้นแหละอีกนานทีเดียวยาวนาน เราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปตรันรน,นี่กันนะจ๊ะสั่งสมบุญกันให้มันเยอะๆแล้วก็เวลาตายอะไรจะไปผูกพันเกเลือ่อนนี้ทราบเขามีาไว้สําหรับสร้างบารมีไม่ได้สําหรับมีเอาไว้ห่วงแหนง,งกหรืออะไรต่างๆพวกนั้นเอาบริจาคทาทานถ้าพบเจ้าต่อไปจะได้รวยรอย่างเย็นเย็นมีสมบัติเยอะๆตายไปแล้วก็จะได้ไปสู่เทวโลก มีความสุขอยู่ในสุขติโลกสวรรค์นะจ๊ะนี่ก็เป็นเรื่องของเกสต s ดดี